สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานยกยิงนะครับ ชุดนี้มีอยู่สิบลำนะครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลูกดอกให้อีก กระบอกละสามลูกนะครับ ราคาชุดนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ก็จะลดลงราคาลงมาจาก สองพันห้าร้อย และ สองพันสองร้อย นะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ตัวรางก็มีหลายรูปแบบนะครับ ก็มีรางกลมตันเหลี่ยมตันสเปคขอบกระจกรางปืนศูนย์รางสเปคเหลี่ยมนะครับ ความยาวรางความยาวปีกระยะชัก ต้องการเท่าไหร่สั่งมาได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ก็ถ้าเป็นรางอลูมิเนียมคิวก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ปีก roller นี่ก็จะเป็นล้อฝังลูกปืนให้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะต้องแบบต้องการลูก roller แบบเป็นล้อเปลือยก็ได้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ นี่นะครับ มีอยู่สิบลำนะครับ ชุดนี้ ยาง สิบสี่ มิลนะครับ ที่แถมให้นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ สาย พี อี หนึ่งร้อย ปอนด์นะครับ นี่นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนี่นะครับ เป็นภาษาไทยเลยนะครับ หรือว่า ไลน์อีกเบอร์นึงนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ สนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ แบบงานก็ตามนี้นะครับ ด้านปลายก็เจาะลดน้ำหนักให้นะครับ ทุกรางนะครับ ชุดนี้สเปครางก็จะอยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับ ระยะชัก เจ็ดสิบห้า นะครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ปีก roller ด้านปลายนะครับ ก็จะเสริมยางได้อีกสองเส้นนะครับนี่นะครับ เป็นไกเซฟนกสแตนเลสนะครับ เป็นไกแบบฝังรางนะครับที่ใส่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ